โดนเต็มๆรางวัลที่หนึ่งเชื่อบารมีปู่เวสสุวรรณ คนขับรถวัดดังเมืองโคราชดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากผลประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผล ออกรางวัลที่หนึ่งนะคะ หมายเลขที่ออกคือ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด นะคะ มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่ออุกฤษฟองจำเริญ โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าบารมีปู่เวสสุวรรณหน้าเทพองค์ใหญ่วัดหนองจอก รางวัลที่หนึ่งคนขับรถได้แล้วจ้า นี่เลยนะคะ รับเต็มๆ หกล้านบาทเลยนะคะ โชว์ให้ดูแบบนี้นะคะ ถ่ายรูปพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณให้โชคนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ท้าวเวสสุวรรณมาแรงนะคะ นี่เลยนะคะ ท่านให้โชคแล้วนะคะ เป๊ะจริงๆนะคะ รางวัลที่หนึ่งแตกนะคะ ท้าวเวสสุวรรณให้โชคคนขับรถเมืองโคราชนะคะ สวัสดีค่ะ